อาจารย์วิษณุออกมายอมรับนะคะว่าพลาดเองค่ะแล้วก็ดูกันหลายตาแล้วเนี่ยนะคะแต่เศรษฐาก็ยังไม่รอดนะคะบอกว่าส่วนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะเดินหน้าหรือว่าหยุดเนี่ยนะคะไม่มีกฎหมายตายตัวก็เลยโยนให้รัฐบาลใหม่ตัดสินใจให้รอดูวันแถลงนโยบายค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามอดีตที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรณีนายเศรษฐาถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งถือว่าผิดคาดหรือไม่อาจารย์วิษณุบอกว่าแล้วสื่อเนี่ยก็ผิดคาดหรือไม่ล่ะเหมือนกันทั้งประเทศเลยนะถามไปต่อนะคะว่าจะมีการส่งร่างคำชี้แจงให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมั่นใจแล้วใช่หรือไม่ อาจารย์วิษณุบอกว่าตนเองเนี่ยดูแค่นิดหน่อยไม่ได้ดูมากมายอะไรเพราะว่ามีทีมของนายกเขาทำอยู่แล้วแล้วตอนที่ดูเนี่ยเห็นจุดอ่อนของคำชี้แจงหรือไม่นะคะอย่างเช่นว่าเป็นนักธุรกิจไม่รู้กฎหมายเนี่ยค่ะนายวิษณุบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้เรียกว่าจุดอ่อนหรอกเพราะเวลาแก้คดีปกติมันเนี่ยก็ต้องแก้ทุกประเด็นแหละประเด็นไหนที่ฟังไม่ขึ้นศาลก็ยกก่อนหน้านี้จะมีการยื่นนะคะก่อนที่จะมีการยื่นเนี่ยเขาก็พูดกันว่าวุฒิสภาหมดวาระไปแล้วไม่สามารถจะยื่นได้เขาให้ทำเฉพาะการปฏิบัติหน้าที่แต่หลักการยื่นเนี่ยเป็นเรื่องของสิทธิ์ตรงนี้แหละอาจจะเป็นประเด็นที่ยกมาได้แต่ในคำให้การของนายกไม่มีส่วนนี้ฉะนั้นเมื่อถึงเวลามันก็จะยกอะไรขึ้นมาไม่ได้นะคะทีนี้ถามถึงตอนที่ดูร่างคำชี้แจงได้ท้วงติงตรงไหนหรือไม่ที่เห็นว่าน่าจะเป็นจุดบกพร่องค่ะอาจารย์วิษณุบอกว่าก็มีอยู่นะคะท้วงติงไปบางจุดแล้วก็ยกตัวอย่างให้ไม่ได้นะคะตรงนี้เก็บเป็นความลับถามว่าไม่ได้เสียความมั่นใจใช่หรือไม่ที่คนเนี่ยเขาคาดหวังว่าจะเข้ามาช่วยนายกเศรษฐานะคะให้รอดพ้นจากคดีอาจารย์วิษณุบอกว่าก็ขอให้เป็นเรื่องระหว่างตนกับภายในก็แล้วกันพูดไม่ได้หรอกอย่าไปคาดกันคาดทำไมล่ะตนเองเนี่ยไม่มีความสามารถตนก็อาจจะพลาดได้ก็ดูกันหลายหูหลายตาแล้วอย่างน้อยก็มีตุลาการสี่เสียงแหละที่เห็นด้วยมีต่างกันแค่คนเดียวเท่านั้นเองถามว่าแล้วต่อไปการแต่งตั้งรัฐมนตรีถือว่าศาลมีการวางหลักไว้ให้แล้วใช่หรือไม่หลังจากมีกรณีของนายเศรษฐาเนี่ยค่ะอาจารย์วิษณุบอกว่าก็ต้องตรวจสอบแม้กระทั่งความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ก็ต้องตรวจสอบถือว่าเป็นบรรทัดฐานอาจจะไม่ใช่บรรทัดฐานใหม่แต่วิธีตรวจสอบต่อไปนี้เนี่ยอาจจะต้องเข้มงวดขึ้นเวลาสอบถามถึงประวัติก็อาจจะถามมากกว่านี้อาจจะต้องเงี่ยหูสดับตรับฟังว่ามีข่าวลืออะไรหรือไม่แล้วก็ต้องตรวจสอบค่ะอาจารย์วิษณุบอกว่าเมื่อนายเศรษฐาไปเนี่ยตนเองก็ต้องไปด้วยอัตโนมัตินะซึ่งไม่ได้มีความหมายอะไรเพราะเดิมเนี่ยก็ไม่ได้เงินเดือนอยู่แล้วไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรค่ะอย่าว่าแต่ตนเองเลยเลขาธิการนายกก็พ้นด้วยรวมถึงตำแหน่งอื่นๆที่นายเศรษฐาตั้งก็พ้นกันไปหมดวันนี้ตนเองมาในฐานะผู้ชี้แจงไม่ได้มีตำแหน่งอะไรผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยขอให้มาชี้แจงในเรื่องของวิธีปฏิบัติของรัฐมนตรีระหว่างนี้เพราะไม่เหมือนกับตอนยุบสภา ถามไปว่าครม.รักษาการสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ อาจารย์วิษณุบอกว่าทำได้หมดทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ถ้าพูดกันในทางทฤษฎีเนี่ยยุบสภาก็ได้ แต่ในทางปฏิบัติเขาไม่ยุบหรอก และจะยุบทำไมล่ะ แต่ถ้าโยกย้ายหรืออนุมัติงบอย่างนั้นเนี่ยทำได้ทั้งหมดเลย มันไม่เหมือนกับเวลาที่ยุบสภา เพราะไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ แต่งตั้งก็ไม่ได้ ถ้าเป็นการพ้นตำแหน่งลักษณะแบบนี้ทำได้ทั้งหมดค่ะ แล้วหากมีรัฐบาลชุดใหม่ล่ะ นายวิษณุจะมาช่วยงานหรือเปล่านะคะ อาจารย์บอกว่าเขายังไม่ขออย่าไปพูดเลยค่ะ ถามย้ำแสดงว่าเปิดประตูอยู่ใช่หรือไม่นะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าไม่ได้เปิด ตนเองเนี่ยปิดมาตั้งแต่ต้นแล้ว เจอนายเศรษฐาไปพบที่บ้านไปขอร้องนั่นแหละ ซึ่งมันคงจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีก ส่วนกรณีที่พรรคร่วมนะคะ ไปคุยกับนายทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่า ถือว่านายทักษิณครอบงำหรือเปล่านะคะ อาจารย์วิษณุบอกว่าไม่ใช่หรอกถือเป็นการไปพบปะกันไปซาวเสียงกัน จะเรียกว่าครอบงำเนี่ยไม่ได้ เพราะเขาก็ต้องปรึกษาหารือกัน อาจจะไปเจอกันที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็ได้ ซึ่งเขาทำกันเอิกกระเริกเปิดเผยไม่ได้ปกปิดลึกลับเลย และการไปพบปะที่บ้านจานสองล่าก็ไม่ได้แปลกประหลาดนะ การที่บอกว่าครอบงำไม่ใช่อะไรก็ครอบงำหมด มันต้องมีการสั่งให้ทำอะไรต่ออะไรด้วย ถามต่อ คนเขามองว่านายทักษิณมีอำนาจเหนือรัฐบาล อาจารย์ก็เลยบอกว่าตนไม่รู้ ตนไม่ได้ไปด้วย ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันค่ะแล้วถ้านายทักษิณเนี่ยร่วมวงหารือด้วยจะชัดเจนหรือไม่นะคะว่าเป็นการครอบงำ อาจารย์บอกว่าส่วนตัวคิดว่าไม่นะ คนที่เขามีอำนาจในการตัดสินใจเขาก็ตัดสินใจเอง ซึ่งตนเนี่ยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันที่บ้านจันทร์สองล่า ถามคนที่ไปเถอะนะคะว่าเขาครอบงำอะไรหรือไม่ ดีไม่ดี คนที่ไปเนี่ยเป็นคนไปเสนอซะด้วยซ้ำกลายเป็นการถูกครอบงำ กรณีนี้เป็นการไปขอคำแนะนำคำปรึกษาไปซาวเสียงอย่างเสียง หรือไปหารือกันนะคะ ดูว่ายุทธศาสตร์เข้าสภาแล้วเนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่คุยกันได้ แล้วก็ไปกันทุกพรรคไม่มีใครครอบงำ ใครจะครอบงำ นายอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ล่ะ ใครจะครอบงำ นายพีรพันธ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้ล่ะ